สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิกมาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ เราก็มาติดตามภาพแรกกันก่อนนะครับ เป็นภาพแผนที่อากาศตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยที่พัดปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยของเรานะครับ ก็เริ่มมีกำลังที่อ่อนลงแล้วนะครับ ก็ทำให้ภาคเหนือของเราเนี่ยก็ยังคงมีฝนอยู่นะครับ แต่ว่าปริมาณและก็พื้นที่ของฝนภาคเหนือของเราก็จะเริ่มลดลงไปนะครับ ในส่วนของรายละเอียดภาคเหนือตอนบนนะครับ วันนี้เองนะครับมีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา และก็จังหวัดน่านนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธนะครับ อยู่ที่ สามถึงสี่ องศาเซลเซียสครับ ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะครับ วันนี้เองนะครับ มีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดตากนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธนะครับ อยู่ที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า องศาเซลเซียสครับ ในวันนี้นะครับ ภาคเหนือของเราเนี่ยฝนก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ รวมถึงต่อเนื่องถึงวันพุธนะครับ ส่วนวันที่ สิบสอง นะครับ อย่างไรก็ฝนมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ขอให้ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศไว้ตัวนะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ก็โทรมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงแต่อี้นะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน